คือมีโครงการเข้ามาส่งเสริมกล้ากาแฟ บ้านอะไรบ้าง คือมีโครงการเข้ามาแบบสร้างภาษารายได้ ชาวบ้านเลยปลูกกาแฟอะไรครับ ที่นี่เราปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ปลูกที่ความสูง 1,100 เมตร สวนข้างบนนี่ 10 กว่าไร่ ปลูกแบบอินทรีย์พืชพันธุ์ธรรมชาติ สวัสดีครับ ผมชื่อศักดิ์ ยังไม่ได้ถามใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ว่าไป เอาโอเคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศักดา ทรัพย์ประมาณครับ บ้านมอโกโพคีตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ ปลูกกาแฟครับ ปลูกกาแฟทำโฮมสเตย์ผลิตเนี่ยกาแฟขึ้นมาคั่วขายอะไร
เมื่อก่อนลุงทำอะไรมาก่อนครับ
ปลูกข้าวโพดทำไร่เลื่อนลอยครับ
ครับทำไมถึงหันมาทำกาแฟครับ
มีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมการปลูกกาแฟครับ แบบอินทรีย์เป็นโครงการสร้างภาษารายได้ครับ ผมเลยไม่อยากทำอะไรป่าเลยอย่ารอครับทำมา 18 ปีครับรอผิดรอถูกมาจนถึงทุกวันนี้ครับตอนนี้สามารถจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และแปรรูปผลิตภัณฑ์ กาแฟมอโกคีครับ
มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือบ้างครับ
ก็มีมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดเข้ามาดูแลครับ เข้ามาดูแลผลิตภัณฑ์ครับมีอบตส่งเสริมก็มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลช่วยขายครูกศนก็ช่วยขายครับ หน่วยงานต้นน้ำมอโกโพคีก็เป็นการให้กล้ามาปลูก โดยมีโครงการสร้างภาษารายได้
ทำไมต้องกาแฟมอโก้คีครับ
ที่นี่เราปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าปลูกที่ความสูง 1,100 เมตรปลูกแบบอินทรีย์พืชพันธุ์ธรรมชาติอนุรักษ์ป่าต้นน้ำชาวบ้านรวมกลุ่มปลูกแปรรูปขายกันเองครับขอฝากกาแฟมอโกคีกาแฟแห่งภูเขาสามปันน้ำท่าสองยางภูก๋อยขอบคุณครับตะบึพาโด